สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรเทวีทุกคนค่ะ เลขออกไปแล้วนะคะสาวดำก็ต้องมารายงานตัวนะคะต้องกราบขอโทษทุกๆท่านในงวดนี้นะคะเพราะว่าไม่สบายเป็นสิบวันได้ลง หวยให้ท่าน อ่า สี่วันมั้งสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าวันนี้สิบหกก็ไม่ได้ลงนะคะ จ้ะ อ่าทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าแนวทางตัวเลขจากปู่เจ๊กปู่ย่าสวนธรรมนะคะก็เข้าที่หกสามตรงๆค่ะปู่ย่าสวนธรรมค่ะ อ่าทีนี้เราก็มานะคะ เราก็มา อ่าดูนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะที่ ที่ไม่ได้ดูเวลาหวยออกแล้วนั่นให้ดูย้อนหลังว่าหวยเข้ามีใครเข้าบ้างเนี่ยนะคะ นี่ก็มาค่ะปู่นาโคนะคะ ปู่นาโคก็เข้าที่หกสามตรงๆนะคะปู่ย่าสวนธรรมค่ะ ปู่นาโคก็เข้าที่หกสามเต็มๆปู่ย่าสวนธรรมนะคะ อ่าแล้วก็ตามที่ท่านเห็นนะคะท่านให้มาตามนี้นะคะสาวดำตัดให้บนล่างก็จะมีหกสามเก้าสาม สามแปด เก้าหก หกแปดและหกและแปดเก้าเนาะอ่าก็เป็นที่ทราบกันดีเรื่องเลขปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ถ้าใครตามปู่ย่าสวนธรรมก็จะไม่ผิดหวังนะคะ และที่สุดยอดไปกว่านั้นนะคะ สุดยอดอ่านะคะ อ่าอันนี้ แม่ย่าไพลีค่ะปู่ย่าสวนธรรมค่ะแม่ย่าไพลีก็เข้าเต็มๆค่ะหกสามนะคะ ท่านให้ล่างหกสามนะคะมาจับสองตัวบนล่างก็ได้ ตามนี้ค่ะห้าสามแปดสามห้าแปดหกห้าหกแปดและหกสามค่ะ ปู่ย่าสวนธรรมงวดนี้นะคะอ่านี่ค่ะตามเลขปู่ย่าสวนธรรมก็โอเคนะคะเห็นไหมคะ อ่า แม่ย่าไพรีเข้าที่หกสามปู่นาโคเข้าที่หกสามค่ะ แล้วก็ ปู่เจ๊กก็เข้าที่หกสามนะคะอ้าวทีนี้ เรามาดูสูตรสาวดำนะคะ สูตรสาวดำค่ะ งวดนี้สาวดำทำสามสี่สูตรเองนะคะนี่ไม่เข้านะคะที่ท่านท่านได้ดูคลิปก็จะจำก็คงจะนั่นได้นะคะเนี่ยค่ะไม่เข้านะคะเด่นที่ เก้าเจ็ดหนึ่งสามไม่เข้าค่ะ อ่ะนี่ไม่เข้า อ่า แล้วนี่ค่ะ เด่นที่ ศูนย์หกเจ็ดสามเข้าที่หกสามนะคะนี่สูตรของสาวดำนะคะเลขเด่นสี่ตัวบนค่ะ ไม่เข้านะคะ ไม่เข้านะคะ ค่ะ อันอันนี้เข้าที่หกสามนะคะ แล้วก็มาอีกสูตรหนึ่งทำแค่สี่สูตรเอ้ยทำแค่สี่ใบสี่สูตรนะคะ แล้วก็สูตรห้าตัวทำแค่สูตรเดียว สูตรนี้ก็ไม่เข้านะคะเด่นที่เก้าศูนย์สามเจ็ดไม่เข้าค่ะอ่าไม่เข้าสองสูตรนะคะ เข้าสูตรหนึ่ง นะคะทั้งหมดทำสี่สูตรนะคะ สี่สูตรสูตรนี้เข้าสามตัวโต๊ดค่ะ สูตรนี้ เป็นเป็นสามหกห้าเลขออกห้าหกสามเข้าเข้าโต๊ดนะคะแล้วก็เข้าสองตัวนี้ก็คือหกสาม นะคะ ทีนี้แล้วก็มาอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรเด่นห้าตัวบน ไม่เข้านะ เนี่ยของน้องเก้าจอมก็เข้านะคะ ค่ะ นี่นะคะ งวดนี้สาวดำทำเด่นสี่ตัวบนสาวดำทำแค่สี่สูตรค่ะ สาวดำสาวดำทำสี่สูตรนะคะ เราก็ตามกันต่อไปนะคะอันนี้เลขของน้องก้าวจอมบัวใหญ่ค่ะน้องก้าวจอมบัวใหญ่ให้มาหางเดียวก็คือศูนย์หกสามจ้ะ ศูนย์หกสามให้มาหางเดียวเท่านี้จ้ะ แล้วสาวดำก็ว่าเออหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เลยเขียนให้เป็นศูนย์เก้าสาม อ่าแล้วสามเป็นแปดก็เลยเขียนไปเป็นศูนย์หกแปด <laughs> แต่ก็บอกไปงั้นแหละค่ะว่าเออถ้าเราไม่เราก็ซื้อเฉพาะน้องก้าวจอมให้มาแค่ศูนย์เก้าสาม ตัดสองตัวก็เป็นหกศูนย์เออเป็นศูนย์หกศูนย์สามแล้วก็หกสามแค่นั้นแหละจ้ะ ของน้องน้องก้าวจอมเข้านะคะ แล้วแล้วก็มา <coughs> ขอโทษจ้ะ ปู่วัดป่าจอมศรีค่ะ ปู่วัดป่าจอมศรีท่านให้มาแค่หนึ่งหกสี่และหกสามค่ะ หนึ่งหกสี่และหกสามกับสี่สี่ค่ะ ก็เข้าที่หกสามตรงๆนะคะ ปู่วัดป่าจอมศรีเมื่อกี้เนี่ยท่านก็โทรมาแบบเป็นยังไงมานบอโยมพี่ ไม่ได้ซื้อสักบาทจ้ะ แล้วก็ เนาะลูกบุญธรรมสระบุรีนะคะ ตามที่ เอฟ ซี ได้พูดไว้นะคะ อ่าเขาลูกเขาก็เป็นคนพิการนะคะก็คุยกับคุณแม่ว่าผมไม่มีรายได้อะไรหรอกแต่ผมอยากจะทำเลขลงช่องคุณแม่ แต่ผมทำมามันก็ มีเข้ามีหลุดนะครับผมคุณแม่งวดเมื่อกี้ก็เข้าเก้าสี่นะ งวดนี้เข้าสามหกนะคะ อ่าให้มา ก็เลขก็น้อยตัวนะคะแค่นี้แหละเลขที่ลูกให้มา เลขล่างให้หางเดียวคือห้าเจ็ดไม่เข้าแล้วเข้าเลขบนนะคะถ้าหากว่าใครมีน้ำใจถ้าใครได้ซื้อ ก็ อยากจะเป็นน้ำใจให้ลูกร้อยหนึ่งสองร้อยก็ อ่า ให้โทรมาถามหมายเลขบัญชีเนาะอ่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่งเนาะ สามหกเจ็ด สามสองหก เจ็ดค่ะ ซูมอันนี้อันนี้เบอร์สาวดำนะคะ เบอร์สาวดำค่ะ ก็ พิจารณาดูเนาะอ่ะค่ะถ้าใครยังไม่ทันได้ซื้องวดที่ผ่านมาก็เข้าเก้าสี่งวดนี้ก็เข้าสามหกหกสามถ้าใครยังไม่ทันได้ซื้อก็ไว้งวดหน้าเนาะงวดหน้า งวดหน้าซื้อ ถ้าถูกก็ ค่อยมีน้ำใจก็ได้เนาะเออบางคนก็ยังไม่ทันได้เห็นได้รู้เนาะก็ขอให้ทุกท่านตามต่อนะคะสำหรับช่องเย็นจิตพารวยนะคะ ช่องเย็นจิตพารวยมีช่องเดียวค่ะนอกนั้นสี่ช่องอ่าเขาปิดไปหมดแล้วนะคะโดนยึดไปหมดแล้วนะคะแต่ก็มีคนเข้าไปฟังเพลงนะ คนติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหมื่นกว่าคนนะคะในช่องใหญ่ แต่ไม่มีรายได้อะไรนะคะไม่มีรายได้ค่ะไม่มีรายได้ทั้งสี่ช่อง ช่องดำมหาเสน่ห์ชาแนลช่องเย็นจิต อ่ะอ่าคอมโบช่องสาวดำพารวยและช่องเย็นจิตอ่ะและช่องรุ่งพรทีวีพารวยนะคะ ก็ปิดไปหมดแล้วก็เหลือช่องเดียวเฉพาะช่องเย็นจิตพารวยช่องใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้าให้การต้อนรับและติดตามนะคะชอบเราก็ แคปหน้าจอแล้วส่งต่อนะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็เลื่อนไปนะคะเป็นช่องเดียวน้อยๆค่ะมีคนติดตามสามร้อยกว่าคนนะคะถ้าหากว่าท่านจะ ติดตามก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ตามต่อกันงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะขอให้ทุกท่าน มีโชคต่อไปค่ะ